ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลอง หัว RJ45 Cat5 นะครับ Cat5 นะฮะ กับ สาย UTP Cat6 นะครับ Cat6 นะฮะ มาลองกันดูซิว่า หัว Cat5 กับสาย Cat6 จะเข้ากันได้หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า อันดับแรกครับ ปอกก่อนเลยครับ ปอก ยาวๆเลยนะฮะ จะได้จัดสายง่ายๆ ปอกออกมา ทีนี้เราก็จะมาเรียงสายนะครับเรียงสายเพื่อเข้าหัว RJ45 นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ โดยการเรียงสายตามนี้เลยนะครับ ส้มขาว ส้ม เขียวขาว น้ำเงิน น้ำเงินขาว เขียว น้ำตาลขาว น้ำตาลนะฮะ ทีนี้เราก็ตัดเลยครับ ก็วัดสักหน่อยหนึ่งให้หัวตัวนี้นะฮะตัวที่เป็นหยักๆตรงนี้ เข้ามาในสายแลนสักครึ่งเซน ก็วัดเลยครับ ชึบ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ตัดเลย เอาอะไรตัดก็ได้ครับ คีมนี่นะครับง่ายที่สุดแล้ว ตัดเลยครับชึบ ทีนี้ก็ลองเอาเข้าไปเลยครับหงายฟันทองเหลืองขึ้นนะฮะ หงายฟันทองเหลืองขึ้น เรียงให้แบนๆนะฮะ ยัดเข้าไปโดยที่เราไม่ต้องปอกยัดเข้าไปครับปึ๊บ ยัดจนสายสีฟ้าเข้าไปสุดๆเลยนะครับสายสีฟ้านั่น ย้ำเลยครับ ย้ำนะฮะ ย้ำให้สุดเลย สองทีก็ได้เพื่อความชัวร์ โอเคครับ เราจะทำอย่างนี้ ทั้ง สองหัวเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะหงายฟันทองเหลืองขึ้น เราก็จะได้มาแล้วนะครับสองหัว ย้ำเสร็จเรียบร้อยเสียบเข้าไปทีนี้เราก็จะมาทำการเทสกันนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ถ้าใช้ได้ ไฟจะต้องวิ่งตามตัวเลขเดียวกันนะฮะ ครบทุกอัน ลองดูครับ สรุปว่า ใช้งานได้นะครับ สาย Cat6 กับหัว Cat5 ขอบคุณครับ